และนี่ก็คือ Daddy's House Ribs นะคะ ที่อร่อยที่สุด by คุณมะปราง
แต่งหน้าจัด
โอ้ใส่พริกไทยใส่พริกไทยใส่พริกไทย
นี่ค่ะผัวขา
นี่
อ่านอะ
มาปิกนิกเหรอ
เอามาปิกนิกค่ะ
อู้
เอาอาหารมาให้ฝรั่ง
น่ารัก โอ้โห Daddy House Ribs นะคะ เรากินกันสองคนใช่คนละจาน
อาจารย์ No, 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 no.